ไหนอะ
และนอกจากจะเป็นปลื้มกับกระแสของละครแรงเหนือเมฆสองตอนมือปราบจอมขมังเวทแล้วป่าออฟก็ยังต้องวิ่งสับขาเป็นผู้กำกับคิวทองถ่ายทำละครฟอร์มยักษ์ใหญ่อีกสองเรื่องทั้งคุณชายรัชชานนท์และทองเนื้อเก้างานนี้บอสใหญ่ช่องสามและสีภรรยาเจ้าแม่ประจำกองถ่ายผู้จัดแดงธัญญาเขาสั่งลุยเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆช่องสามอีกด้วยล่ะค่ะ
ทองเนื้อเก้าเปิดแล้วครับ เปิดแล้วแล้วก็ถ่ายทำไปได้สองสามวันแล้วนะครับพวกนี้เวลาเข้าฉากด้วยกันแล้วมันพลังงานค่อนข้างเหลือเฟือฮะถ้าถามว่าในในฐานะผู้กำกับนะฮะตอนนี้ไปร้อยแล้วฮะ รัชชานนท์ไปถึงไหนแล้วนะครับรัชชานนท์ ยังอยู่ ที่ตอนสิบหกอยู่ครับ <laughs> ยังเหลืออีกประมาณ สามสี่ ตอนก็จะ อวสาน ใน part ของ รัชชานนท์นะครับก็เร่งอยู่นะครับแล้วก็แล้วก็เริ่มเข้าไปถ่ายในในในวังกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วครับนะครับอันนี้รวมทั้งทุกเรื่องด้วยนะครับเพราะว่าเปิดมาเอ่อเกือบครบห้าเรื่องแล้วครับก็ทยอยกันเริ่มทยอยเข้าวังกันละจากที่ไป adventure ในที่ต่างๆของผมจะไปที่ป่านะครับบางคนก็เข้าเวียงเข้าเมืองเข้าอะไรแต่มีอะไรนะครับตอนนี้เริ่มทยอยเข้าวังกันแล้วนะครับวังของเราก็ set set ไป เสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับหมายถึงภายในด้วยอะไรด้วยเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เข้าไปก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเหลืออีกล็อต <laughs>